เอาสบายดีพี่น้อง วันนี้พบกับ ChefBeiw คือเก่า วันนี้สิพามากิน ตำมะกล้วยเนาะมื้อนี้ ตำมะกล้วยเท่านี้ โอ้ยกลิ่นหอมซะเหลือเกินพี่น้องเอ้ย มากินน้ำกันพี่น้องมื้อนี้ผู้ที่ไกลอยู่ไกลตำกล้วยแซ่บๆโอ้ยสมปาก ชัดเลยมื้อนี้ มาครั้งนี้ <coughs> ข้างพี่ข้างพี่ สองคนกินไม่ได้เลย
บ่จักบินมันเป็นโต
เอา
มันก็สูงต่อ
มันบางกล่องนะลองทำ บางกระบวงตักเดี๋ยว
บินให้แม่นี่ก็บ่ได้โต ชอบกินมาก เดินทางนี้ เรื่องขาดิ
เดี๋ยวกำลังทั้งขัง แค่น เดือกับไม่ของกันมือ บดกินเอามาโซ่ซื้อเดี๋ยวเขาจะเห็ดอีกหอบสอง เมนูต่อไป อ่ะตัว
ผักขะแยง ปะผีคือว่านี่น้อย
มา แซ่บ จิตจัดจะได้เกิน แล้วบจามไปป๊อบ
เขาบอกมึงนั่งได้ขี่ไม่หา
หมด แซ่บเลยไล่พี่น้องเอ้ย เสียแต่ต่ำหน่อยพอเนาะ จัดไป ตอนหมกเน่า ฮ่า จัด กินได้บ่นะ เบิดพอดีพี่น้องเอ้ยคำสุดท้าย
เผ็ด
เดี๋ยวไปเล่มกินนี่คำสุดท้ายพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจะมาเฮ็ดตำบักเดือกินเมียงบักเดือ เบิดแล้วนี่ เอาสำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้เนาะพี่น้อง เดี๋ยวคลิปหน้าเฮามาเฮ็ด เมียงบักเดือกินกันพี่น้องเฮ็ดแซ่บๆกัน สำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้เนาะสบายดี